สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะน้องกิ่งมีรถยอดฮิตติดตลาดมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากได้ Yaris Cross ตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ เพราะน้องกิ่งมี Toyota Yaris Cross HEV 1.5 Premium Luxury มารีวิวให้ชมกันสำหรับรุ่นนี้รายละเอียดตัวรถจะสวยและโดดเด่นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าราคาประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวเป็นรถปี 2024 ใช้งานไปแค่ปีเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์น้อยมาก เลขไมล์เพียง 13,000 กิโลเท่านั้นนะคะ จัดไปราคาตั้งขายที่ 799,000 บาทนะ สวยๆ เดิมๆ รถ warranty ศูนย์อยู่ครบ รับประกันแบตเตอรี่เหลืออีกถึง 9 ปีเลยทีเดียว สีเทาดำสวยๆเลยนะคะนะตัวรถสวยมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะพี่ๆขานะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ดูด้านหน้าได้เลยนะคะ body ด้านหน้าคือสวยมาก คันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะคะ มีกล้องรอบคัน กระจังด้านหน้าเป็นสีดำ piano black นะโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลาง พร้อมกับกล้องด้านหน้านะคะ มีกล้องบันทึกให้ด้วยในตัว ป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยคันนี้ รถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ บอกเลยคันนี้สวยกริบแทบไม่ต้องมีทำสปาอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ แต่ก่อนส่งมอบเราต้องเก็บความเรียบร้อยทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในให้อีกรอบอยู่แล้วนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะคะ รับรองว่าได้รถสวยตรงปกแน่นอน ด้านหน้าของคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้เลย โคมไฟหน้าสวยมากนะคะ และสีไม่มีผิดเพี้ยนนะ ตัวโครงสร้างหรือรอยเหลี่ยมสันต่างๆ ไม่มีบุบไม่มีชนนะคะ เซ็นเซอร์มีด้านหน้าให้นะ อยู่ตรงไฟเลี้ยวนะคะไฟตัดหมอกนะคะ ตัวไฟตัดหมอกมีมาให้คู่หน้าเลย นะรถสวยมากคันนี้นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ป้ายแดงไม่มีขายนะ แต่ว่าตอนนี้เพชรยนต์จัดมาให้แล้วมีคันเดียวเท่านั้นนะในสเปคนี้ล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัดเงาสเปคเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาท สวยๆนะคะคันนี้นะกริบมาก ยางเหลือแน่นๆนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ คุ้มมากนะ ใครที่กำลังมองหาหรืออยากได้รถสเปคนี้นะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย เพราะมีรถพร้อมส่งมอบ รถเพิ่งเข้ามาด้วยนะคันนี้ โช้คด้านในไม่มีรอยเชื่อมต่อหรือไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวเอารถไปล้างทำสปาขัดสีให้อีกทีนะ บอกเลยว่าสวยกริบเหมือนได้รถใหม่ รุ่น HEV นะคะนะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ ร่วมด้วยกับตัวน้ำมัน โลโก้ติดอยู่อักษรสัญลักษณ์ติดอยู่แน่นหนานะคะ ส่วนกระจกมองข้างจะมี กล้องมาให้ด้วยนะ เหมือนที่น้องกิ่งแจ้งเลยว่าคันนี้เป็นกล้องรอบคันนะพี่นะ ไฟเลี้ยวเป็นเส้นให้แบบนี้ไม่มีรอยแตกนะคะ สีสม่ำเสมอสวยงามมาก ปรับกระจกแบบไฟฟ้าปรับระดับได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ฟิล์มติดมาแล้วนะคะ รวมถึงคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อย คิ้วหลังคาด้านบนมีมาให้ด้วยนะคะ สภาพตัวรถสวยมาก ประตูไม่มีตกร่องตกขอบเนาะสีไม่มีผิดเพี้ยนเลย ในส่วนของตัวเปิดด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัว Smart Entry นะคะนะ แค่เราแตะปุ๊บเนี่ยตอนนี้กุญแจอยู่ที่ตัวน้องกิ่งนะคะ เราแตะปุ๊บรถล็อกทันทีเลยนะ แต่แค่เราสอดมือเข้าไปรถจะปลดล็อกให้ นะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากเนาะเพราะในตลาดแทบจะไม่มีรถเลยคุณพี่ขาราคา 799,000 บาท อาจจะมองว่าราคาเทียบเท่ากับป้ายแดงใช่ค่ะ คันนี้ราคาเทียบเท่าป้ายแดง แต่คุณพี่ได้รถเหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะ แถมมีรถพร้อมส่งมอบไม่ต้องรอออเดอร์รถ ตัวเบาะสีดำตัดได้ด้วยสีน้ำเงิน ไม่มีริ้วรอยหรือไม่มีรอยถลอกเบาะไม่มียุบ เพราะคันนี้ใช้งานไปเพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้น ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ให้มาแบบครบครันมากๆ พวงมาลัย multifunction มีตัวระบบ control ต่างๆ มาให้นะคะ พร้อมใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ กันลื่นกันไถลหรือว่าตัว cruise control นะตัวช่วยขับต่างๆ มีมาให้พร้อม พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction 2ฝั่งเลยนะ แถมมีแอร์แบ็กมาให้ด้วย ฟังก์ชันการใช้งานบอกเลยว่าง่ายมาก ๆ เพียงแตะเบรกปุ๊บ และกดปุ่ม Start ตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจเป็น Smart Entry แบบนี้ ระบบไฮบริดคุณพี่ขานะคะ ระบบตัวจอแสดงผลเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลใช้งานไปเพียงแค่ 13,426 กิโลเท่านั้นนะ รถปี 2024 นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำไม่มีรอยถลอกนะคะ บอกก่อนเลยนะว่าคันนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนใครที่กำลังมองหาสเปคนี้อยู่ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 โหมดฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะคะ แจ้งเตือนการชนท้าย ระบบกันลื่นกันไถลหรือการปรับระดับไฟต่างๆ นะ คันนี้มีมาให้พร้อมเลย ตัวปรับกระจกจะเป็นแบบออโต้ทั้ง 4 บานมี central lock นะคะ และตัวปรับกระจกเนี่ยก็มีมาให้นะคะ ซ้ายขวาปรับระดับได้เลยลำโพงมีให้ถึง 6 จุดด้วยกันนะในคันนี้ แถมได้รถฟังก์ชันสวย โครงสร้างสวยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ มีจอขนาดใหญ่มาให้เป็นระบบสัมผัส ทั้งรองรับ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญเชื่อมต่อ T-Connect ได้ด้วยนะคะ มีกล้องมาให้แถมได้เป็นกล้องรอบคันนะคะ ตรงนี้เลยนะ มีกล้องถอยมาให้มุมอับสายตาต่างๆ มีมาให้พร้อมเลย กล้องบันทึกมีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นอกนั้นยังไม่พอคุณพี่ ตัวระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ บอกน้องกิ่งหน่อย คันนี้ไม่เหมือนป้ายแดงตรงไหนนะคะ ไม่เหมือนป้ายแดงตรงไหน แถมมีปุ่มป้องกัน PM 2.5 นะคะ ตัวฟอกอากาศมีมาให้ครบเลยในรุ่นท็อปรุ่นนี้ ท็อปสุดในตารางแล้วสำหรับ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury ด้านหน้าตรงนี้เขา ตัดเส้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกหรือไม่มีชำรุดเสียหายคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยฉีกขาด ตัวเก๊ะใส่ของนะคะ ก็ไม่มีหลวมไม่มีหลุดนะพี่นะ เห็นเป็นรถแบบนี้ปี 2024 แบบนี้การันตีได้เลยไม่ใช่รถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีการกลับสีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะคะ ด้านหน้าเขามีตัวเสียบช่องสาย USB มาให้ แล้วมีตัว แผ่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานครบครันมากๆเลยนะ เกียร์เป็นแบบออโต้แบบถุงนะ หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพสวยๆเลยมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้ามีระบบเบรกโฮออโต้ให้ด้วยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำก็มีมาให้นะคะ ถึง 2 แก้วเลยทีเดียว หนังไม่มีรอยฉีกขาดตัววางแขนด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ฟังก์ชันการใช้งานประมาณนี้เลยนะ ใครสนใจนะคะ โทรมาหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 นะพี่นะ อ่ะขออนุญาตดับเครื่องก่อนละกัน รับรองได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ ร้านอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆเลย SUV รุ่นนี้นะ ภายในตัวรถกว้างมาก เหมาะสำหรับการใช้งานในครอบครัวมากๆเลยนะ อัตราการสิ้นเปลืองนี่อยู่ที่ 26 กิโลต่อลิตรเลยสำหรับตัว HEV 1.5 Premium Luxury คันนี้ ดูนะ ภายในกว้างมาก ประตูไม่มีตกร่องตกขอบดีไซน์สวยมากนะคะ เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัว แต่ไม่อยากได้รถที่ใหญ่จนเกินไป มีซันรูฟมาให้นะคะ เป็นแบบ 2 ช่องให้แบบนี้เลย ดีไซน์สวยมากนะคะ ดีไซน์สวยมาก ตั้งแต่ออกป้ายแดงมา เพิ่งจะมีเข้ามาเองนะคะสำหรับ Yaris Cross นะ มีคันเดียวเท่านั้นเลย สีสวยนะคะ สีไม่เหมือนใครดูหรูดูมีสไตล์ คันนี้มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์คลิกนะคะนะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นคลิกเซนเซอร์ โลโก้ของ Toyota นะคะอยู่ตรงกลาง นะมีกล้องถอยมาให้คันนี้เป็นกล้องรอบคันนะคะ เป็นกล้องรอบคันนะ ด้านหลังจะได้เป็นไฟโคมแก้ว LED นะคะ โคมไฟสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือไม่มีละอองคราบเหลือง เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีให้พร้อม มีทั้งเซ็นเซอร์ มีทั้งกล้องถอย ประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าให้ด้วย นะคะ รถสวยตรงปกแน่นอนนะ แผ่นกันตัวแผ่นยางรองท้ายเนี่ยเป็นแผ่นถัดท้ายก็มีแถมให้ ทุกอย่างสเปคเดิมเลยที่ออกมาจากศูนย์นะคะ ตัวรถบอดี้กว้างขวางมากๆ มีหัวหมอนให้ครบทุกที่นั่งนะคะ ดีไซน์สวยเก๋มากๆ กล้องบันทึกหลังจะอยู่ตรงนี้ ราคา 799,000 บาทสำหรับ Toyota Yaris Cross 1.5 Hybrid Premium Luxury รุ่นท็อปสุดเลยนะ ในตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีรถแล้วนะ ใครที่กำลัง ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไปจองป้ายแดงมาก็แล้วแต่หรือว่ากำลังหารุ่นนี้สเปคนี้นะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ แต่บอกก่อนว่ารีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเซลล์ที่เพชรยนต์มีอยู่ 40 กว่าคน เซลล์ที่เพชรยนต์มีอยู่ 40 กว่าคนคุณพี่ขาถ้าช้านะอดแน่นอน เอารถสวยๆสเปคเดิมๆ ไปใช้งานได้เลย นะคะ นี่ตัวรถกว้างๆ ดีไซน์สวยเหมาะมากนะ จะใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันก็ได้ หรืออยากจะเอาไปเป็นรถครอบครัวนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ เพราะอัตราการสิ้นเปลืองของรุ่นนี้อยู่ที่ 26 กิโลต่อลิตรนะคะ 26 กิโลต่อลิตรนะ เครื่อง 1,500 นะพี่นะ รองรับทั้ง E20 ทั้งแก๊สโซฮอล์91 นะคะ สนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 มีรถสวยๆพร้อมส่งมอบแน่นอนสำหรับใครอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แสนกว่า นะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แสนกว่านะ 0% ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.69% เท่านั้น รีบติดต่อมานะ เพราะว่าถ้าหมดคันนี้ไปแล้ว คันนี้ติดจองไปแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเข้ามาให้อีกนะคะ ก็โทรหาน้องกิ่งได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0820726152 นะคะนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ